ในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้รู้ความลับเกี่ยวกับพลังแสงสีแดงของเหล่าทีวีแมนว่าแท้จริงแล้วเนี่ยพลังอันนี้มันทำงานยังไงกันแน่รวมถึงความลับในการจากไปของพันเจอร์วูแมนที่มันมีหลายส่วนดูผิดปกติไปซะหมดเลยนะครับรวมไปถึงเบาะแสของเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนที่ไม่นานมานี้มีข้อมูลหลุดออกมาจากตัวคุณบูมเองเลยนะแต่ก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากันชมโฆษณากันสักแป๊บนะครับ
Skibidi Toilet. In stores now.
และข้อมูลที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็มาจากอีเมลของแฟนๆของ Skibidi Toilet นะครับที่ได้ส่งคำถามไปถามคุณบูมนะแล้วคุณบูมเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับบ้างอีเมลนะครับเริ่มจากอีเมลแรกอันนี้ก่อนเลยนะโดยทาง FC เนี่ยเขาได้พิมพ์ข้อความมาว่าสวัสดีคุณบูมขอโทษที่ต้องรบกวนแต่ผมมีเรื่องสงสัยบางอย่างครับในตอนที่ 79 part ที่ 2 นั้นผมสังเกตเห็นว่าคาเมราบูเมนเธอจบชีวิตตัวเองโดยการจบชีวิตตัวเองนั้นมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่จริงๆแล้วเธอจบชีวิตตัวเองไปเพราะความกดดันจากการสูญเสียพันเจอร์แมนหรือจากการต่อสู้ที่ตึงเครียดหรือว่ามันจะมีเหตุผลอื่นในเชิงทฤษฎีอีกหรือเปล่าแล้วจากคำถามนี้ของแฟนท่านหนึ่งนะคุณบูมก็ตอบกลับไปนะครับว่า Red Screen นั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดความเจ็บปวดรุนแรงทั้งทางร่างกายและทางจิตใจรวมถึงความผิดปกติที่ทำให้ร่างกายต่อต้านตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเครื่องจักรวิธีเดียวจะหนีความเจ็บปวดนั้นก็คือการจบชีวิตตัวเองให้เร็วที่สุดหากมีสิ่งใดมาขวางไม่ให้ตัวละครนั้นจบชีวิตตัวเองการโดน Red Screen นานๆก็จะจบชีวิตคุณไปอยู่ดีเพียงแต่ว่าแค่ใช้เวลานานกว่าเท่านั้นและผลกระทบจาก Red Screen จะทำให้เหล่ากล้องลำโพงทีวีและคอมพิวเตอร์อ่อนแอลงได้เช่นกันแต่ว่าพวกเขาจะไม่โดนผลของมันโดยตรงเพราะว่าพวกเขาไม่มีการมองเห็นในความหมายปกติแต่อย่างไรก็ตามข้อสังเกตของคุณไม่ผิดไปจริงๆมันอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องและอาจไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องก็ได้ซึ่งคุณผู้ชมครับจากที่คุณผู้ชมได้ฟังคำตอบที่ผมเพิ่งอ่านไปตะกี้ผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยน่าจะตื่นเต้นไม่แพ้ผมเลยนะแต่ก่อนอื่นเลยครับเรามาเริ่มกันจาก Red Screen กันก่อนเลยนะซึ่ง Red Screen เนี่ยก็คือท่าโจมตีแสงสีแดงของเหล่าทีวีแมนที่เราเห็นกันครั้งแรกเนี่ยก็จากฉากเปิดตัวของไททันทีวีแมนใช่ไหมจาก EP ที่ 41 นะครับซึ่งเหล่า Skibidi Toilet พอโดนแสงสีแดงของไททันทีวีแมนไปใช่ไหมก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งจากนั้นก็ดึงชักโครกของตัวเองตุยเย่ลงไปยกตี้ใช่ไหม ซึ่ง Skibidi Toilet แทบทั้งหมดในฉากนั้นเนี่ยล้วนแต่จบชีวิตของตัวเองกันแทบทุกตัวนะครับเราจึงสันนิษฐานได้ว่าพลังแสงสีแดงของไททันทีวีแมนนั้นมันน่าจะมีคุณสมบัติในการสะกดจิตให้เป้าหมายเนี่ยจัดการจบชีวิตตัวเองลงไปใช่ไหมแต่แล้วครับใน EP ที่ 44 ไททันทีวีแมนก็ฉายแสงสีแดงอีกครั้งนะแต่ว่ารอบนี้ Skibidi Toilet ที่โดนแสงสีแดงไปเนี่ยมันไม่ได้จัดการจบชีวิตตัวเองนะแต่ว่าหัวของมันระเบิดจนตุยเย่ไปคาแสงสีแดงนะครับส่วนหลังจากนั้นเนี่ยตัวละครที่ถูกจัดการด้วยแสงสีแดงก็แทบจะไม่มีเลยมั้งจนกระทั่ง EP ที่ 70 ที่ใน EP นั้น POV ของเราก็โดนแสงสีแดงใช่ไหมแล้วมันจะมีตัวหนังสือขึ้นกลางจอที่เขียนว่าให้ปัดแป้ตัวเองลงไปซะอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนั้นนะครับผมรวมถึงแฟนคลับส่วนใหญ่นะก็คิดกันเอาว่าไอ้แสงสีแดงนี่แหละที่มันสะกดจิตให้ตัวละครต้องปาดแป้ตัวเองซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับก็อย่างที่คุณบูมได้บอกไปเลยนะว่าผลข้างเคียงของ Red Screen เนี่ยแท้จริงแล้วนะครับมันคือความเจ็บปวดจากภายในนะมันไม่ใช่การสะกดจิตแต่อย่างใดนะครับและพอร่างกายได้รับความเจ็บปวดเนี่ยร่างกายก็ต้องหาทางออกใช่ไหมซึ่งทางออกที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการจบชีวิตตัวเองลงไปนั่นเองนะหรือไม่นะครับหากใครเนี่ยโดนแสงสีแดงหรือว่า Red Screen นานๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับคนคนนั้นหรือตัวละครตัวนั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องตุยอยู่ดีนะและที่หักมุมทฤษฎีจากแฟนๆมากที่สุดเลยเนี่ยทุกเผ่าพันธุ์โดนผลข้างเคียงจาก Red Screen หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นลำโพงหรือเป็นเผ่าพันธุ์ทีวีเองก็ตามแต่นะครับแต่ว่าในคำตอบนี้คุณบูมดันตอบเกินไงใส่เผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยเว้ยนั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเป็นการยืนยันแล้วหรือเปล่าเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ใหม่ที่เป็นเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์ซึ่งผมก็แอบหวังนะการที่คุณบูมตัดบทตัวละครสำคัญสำคัญลงไปหลายตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นการปูบทไปยังเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์หรือเปล่าซึ่งในช่วงท้ายอีเมลตอบกลับเนี่ยคุณบูมก็ยังบอกนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Camera Woman เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องก็ได้ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ทีเดียวในอีเมลที่2นะครับซึ่งในอีเมลที่2นี้แฟนคลับท่านหนึ่งก็พิมพ์ไประบายกับคุณบูมยาวเฟื้อยเลยนะสวัสดีคุณบูมผมเพิ่งดู EP ที่ 79 part ที่ 2โดยรวมแล้วผมก็ชอบนะไม่ติดอะไรเลยกับการจากไปของตัวละครอื่นๆเพราะพวกเขาไม่ได้มีการพัฒนา character ที่ชัดเจนมากนักแต่ว่านะพอเป็น Plunger Woman ตายเนี่ยผมถึงกับช็อกไปเลยเพราะว่าเธอมีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นตัวละครที่น่าสนใจและเรียนรู้จากความผิดพลาดแต่เธอกลับไม่ได้โอกาสนั้นเลยแล้วการจากไปของเธอมันทำอะไรให้กับเนื้อเรื่องบ้างเหรอมันดูเหมือนการเสียไปเปล่าๆทั้งที่ Scrap TV Man ยังสามารถช่วย POV ได้แต่กลับไม่ช่วย Plunger Woman เนี่ยนะผมรู้สึกหงุดหงิดมากกับการจบชีวิตของตัวละครที่ออกแบบมาแบบนี้นั่นเพราะผมชอบตระกูล Plunger มากนะผมชอบพัฒนาการของพวกเขาเพราะมันเหมือนกับว่า เรื่องราวกำลังจะวางเส้นทางการเติบโตของเธอด้วยซ้ำผมยังเคยส่งอีเมลหาคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแต่ตอนนี้เธอก็ตายไปแล้วทั้งที่มันสามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยซ้ำผมหวังว่าคุณจะไม่มองว่านี่เป็นการเกลียดชังแต่เป็นแค่คำวิจารณ์เพราะตัวละครนี้มีศักยภาพมากจริงๆแต่ถ้าคุณไม่อยากย้อนกลับไปแก้เนื้อเรื่องผมก็หวังว่าคุณจะรู้ว่ากำลังทำอะไรกับตัวละครนี้อยู่แม้ในตอนที่เธอได้จากไปแล้วแต่ได้โปรดกรุณาอย่าให้ Secret Agent ชุบชีวิตเธอขึ้นมาแบบง่ายๆเพราะนั่นจะเป็นทางออกที่ไม่จริงใจคุณควรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างยืนหยัดกับสิ่งที่เขียนไปแล้วแล้วสร้างต่อจากตรงนั้นหรือไม่ก็แก้ไขมันใหม่ไปเลยซึ่งแฟนคลับคนนี้เข้ามาแบบ deep จัดเลยอะระบายมายาวเฟ้ยเลยนะหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเคที่ใช่ไหมซึ่งก็พูดแทนแฟนคลับส่วนใหญ่ทั้งโลกไปแล้วอะแล้วจากอีเมลนี้เองคุณบูมก็ตอบกลับมาสั้นๆนะว่าผมแนะนำให้แฟนๆดูไปจนกว่าจะถึงตอน full episode นะจริงๆแล้วฉากทั้งหมดในฐาน Speakerman นั้นตั้งใจจะอยู่ใน part ที่ 2 แต่ผมต้องแยกมันออกมาเพราะใช้เวลานานมากขึ้นกับการออกแบบสถานที่ใหม่ดังนั้นแค่รอดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและมันเป็นการปูทางไปสู่อะไรบางอย่างอ่ะจากคำตอบของคุณบูมนะครับฟังไปเนี่ยเหมือนถามหมูตอบแมวไหมถามเกี่ยวกับ Plunger Woman แต่ไปตอบฐานทัพของ Speakerman คุณผู้ชมงงเหมือนผมไหมซึ่งเอาจริงนะถ้าคุณบูมไม่หลุดธีมจากคำถามของแฟนคลับท่านนี้เนี่ยในฐานทัพ Speakerman นะครับมันก็น่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Plunger Woman บ้างหรือว่าไหมซึ่งเอางี้เราไปเริ่มกับตัวละคร Plunger Woman Camera Woman หรือว่าน้องเคที่กันหน่อยละกันนะเดิมทีเนี่ยตัวละครตัวนี้โผล่ออกมาก็ไม่ค่อยมี Impact สักเท่าไหร่นะครับเป็นเผ่าคาเมราเพศหญิงคนแรกมั้งซึ่งไม่นับคนนี้ก็แล้วกันอะไรก็ไม่รู้คนนี้ตัดออกไปนะครับซึ่งการมาของเธอเนี่ย character ค่อนข้างจะชัดเจนนะแต่ว่าไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโมเดลของเธอด้วยแหละที่มันยังไม่โดดเด่นเท่ากับ Speaker Woman หรือ TV Woman ใช่ไหมแถมบทบาทของเธอในช่วงแรกเนี่ยก็จางมากเลยนะพอๆกับ Speaker Woman นะครับเป็นเพียงแค่ตัวประกอบที่มี character ชัดเจนเท่านั้นนะแต่แล้วเนี่ยจากการจากไปของพี่คริโตะ Plunger Man ใช่ไหมตัวละครตัวนี้ก็โดดเด่นขึ้นมาชัดเจนเลยนะเริ่มจากมี episode ที่ตัวเองเนี่ยได้เป็น POV มีฉากย้อนอดีตนะครับไปยังตอนที่เธอนั้นยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับและเนื้อเรื่องก็ปูให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างมีความสำคัญพอตัวเลยนะแล้วหลังจากนั้นบทของเธอยิ่งเด่นเข้าไปอีกนะครับจากการนำกองทัพ Cameraman 3.0 ออกไปรบในแนวหน้า ซึ่งจาก EP ที่ 52 ซึ่งเป็นฉากเปิดตัวของเธอเนี่ยยาวไปจนถึง EP ที่ 77 เกือบ 30 EP นะครับที่เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครตัวนี้ มันก้าวกระโดดไปมากกว่าตัวละครทุกตัวเลยนะไม่รวมถึงเหล่าไททันนะครับจะบอกว่าเนื้อเรื่องปูบทเธอมาเป็นนางเอกเลยก็ว่าได้ แต่แล้วเนี่ยใน 79 part ที่ 2 จู่ๆตัวละครตัวนี้ก็แตกอย่างแบบอีหยังวะ ตุยแค่นี้เองเหรอ อุตส่าห์พัฒนาการมาตั้งไกลอ่ะ แล้วดูตุยแบบเนี้ย โอ้โห แต่ถึงอย่างนั้นนะครับเหตุการณ์จากไปของ Plunger Woman เนี่ยมันก็มีอะไรที่ผิดปกติจริงๆนะเริ่มจากมีเงาของตัวละครปริศนาที่โผล่ขึ้นมาในจังหวะการจากไปของเธอพอดีรวมถึงแสงสีเขียวนะครับที่มันไม่น่าจะมีอยู่ในเฟรมนี้ได้เลยนะเพราะว่าใน EP นี้เนี่ยมันไม่มีตัวละครหรืออาวุธอันไหนที่จะทำให้เกิดแสงสีเขียวได้เลยเว้ยดังนั้นเนี่ยฉากการจบชีวิตตัวเองของ Plunger Woman มันมี something like that นะครับมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งทฤษฎีหนึ่งที่แฟนๆต่างชาติเขาพูดถึงกันมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือทฤษฎีที่หัวของ Plunger Woman ถูกใครบางคนเก็บไปอย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งใครคนนั้นก็มีความเกี่ยวข้องกับแสงสีเขียวแล้วตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับแสงสีเขียวเนี่ยก็เป็นกลุ่มของ Administrator ใช่ไหมกลุ่มของ Secret Agent เท่านั้นป่ะและบวกกับการตอบกลับอีเมลอันแรกนะครับที่คุณบูมได้เปรยเอาไว้นะว่าการตุยครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ปกติก็ได้แถมคุณบูมยังได้บอกนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการปูทางไปสู่อะไรบางอย่างซึ่งไอ้คำว่าปูทางไปสู่อะไรบางอย่างเนี่ยคุณบูมไม่ได้เพิ่งมาพิมพ์นะพี่แกพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับใน Q&A ต่างๆพูดมานานมากแล้วแหละและหากจะให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนนะครับถึงแม้ว่าคำตอบสุดท้ายคุณบูมจะพูดถึงฐานทัพ Speakerman ที่เราจะได้เห็นกันแน่ๆในคลิป full episode เนี่ยแต่ผมคิดว่าส่วนสำคัญหลักๆนะครับไม่น่าจะอยู่ที่เผ่าพันธุ์ Speakerman ว่ะมันน่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่มากกว่าเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนเพราะว่าก่อนหน้านี้ใน EP ที่ 70 เนี่ยฉากที่ Secret Agent โผล่มาสั่งลา Plunger Man มันมี Cameraman ที่เป็นลูกเบส Secret Agent เดินมายื่น floppy disk ที่ทำงานคล้ายๆกับแฟลชไดรฟ์ยุคนี้ให้กับ Secret Agent นะครับรวมไปถึงใน EP ที่ 77 Shapeshifter หนึ่งในริ้วล้อของ Secret Agent ก็เดินมาพร้อมกับแผ่นดิสนะครับก่อนจะเสียบแผ่นดิสเข้าไปที่หัวของ POV Cameraman คนหนึ่งซึ่งดูๆไปเนี่ยมันก็ดูเหมือนเป็นการล้างสมองยังไงอย่างนั้นและจากข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยส่วนตัวนะผมคิดว่าใกล้แล้วล่ะครับการมาของเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนเพราะว่าหนึ่งเลยแผ่นดิสจะเปิดได้เนี่ยก็ต้องใช้อะไรเปิดใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมแล้วแผ่นดิสเนี่ยมันมีไว้ทำไมมันมีไว้โอนถ่ายข้อมูลซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะว่าตัวละครที่ตุยเย่ไปเนี่ยหากทางฝั่งของ Secret Agent เขาได้เก็บข้อมูลของตัวละครนั้นเอาไว้ในแผ่นดิสเนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวนั้นก็จะสามารถไปเกิดใหม่ไปอยู่ในเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนได้นะครับเพราะว่า POV ของ EP ที่ 77 หลังจากถูกเสียบแผ่นดิสไปเนี่ย background พื้นหลังมันก็เปลี่ยนไปเว้ยเปลี่ยนไปเป็นท้องฟ้าสดใสแล้วก็มีเนินเขาใช่ไหมพร้อมกับตัวหนังสือ Welcome to Family ซึ่งฉากหลังที่อยู่ข้างหลัง Shapeshifter เนี่ยมันคล้ายมากๆเลยนะกับภาพพื้นหลังบนเดสก์ท็อปของ Windows XP นะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการในอะไรในคอมพิวเตอร์ไง ทางคุณบูมอาจจะสื่อว่าตัวละครตัวนี้กำลังจะได้ไปเกิดใหม่เป็นเผ่าพันธุ์คอมพิวเตอร์แมนหรือเปล่า ทีนี้กลับมาที่การจากไปของพันเจอร์วูแมนที่แน่ๆเลยล่ะมันไม่ใช่การตุยที่ปกตินะครับมันจะเป็นไปได้ไหมที่ในฉากนี้เนี่ยมีใครบางคนนำหัวของพันเจอร์วูแมนไปให้กับ Secret Agent หรือไม่มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะมีใครบางคนเอาแผ่นดิสมาเสียบที่หัวของพันเจอร์วูแมนภายในเสี้ยววินาที ซึ่งนี่นะครับก็เป็นข้อสันนิษฐานนะที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักมากๆเลยนะครับซึ่งก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอลุ้นกันในคลิป Full Episode นะครับถ้าไงเนี่ยหากมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจ้งให้กับผู้ชมได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนในคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะเกี่ยวกับการจากไปของพันเจอร์วูแมนนะครับส่วนผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ